สบายดีทุกคน สบายดียามเช้าของวันพระ วันนี้เขามาใส่บาตรพี่น้องจ้า สาธุ สาธุ สาธุบุญ เดี๋ยวจะขึ้นไปมัดดอกไม้อยู่เทิงก่อนพี่น้อง เพราะว่ามาเก็บดอกไม้อยู่บ้าน สบายดีพี่น้อง โอ้ บ้านเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย ไก่ทองเขามาก่อนหมู่พี่น้อง ล่าสุด <coughs> ไปขึ้นไปเก็บดอกไม้ มึงได้ยังมาเฮ้ย พาขาวเฮ้ย ถูหญ้าลูก ถูหญ้า
ในหนึ่งปลาในมก
ถู ถู ถู
มกเขียด
เฮ้อ
หัวหนู
อึบ กูขึ้นไปเก็บดอกไม้
ถูหญ้าทอน
โอ้ย
มาจากผ้าขาวเด้
<laughs> พี่น้อง
ว่าห่วง
โอ้เออ ถู ก้มกราบ 3 บาท ก้มกราบ 3 บาท ก้มกราบเร็วๆ มื้อนี้บ่ได้หยังใส่ปลาขาวพี่น้อง เจ๊ดำได้ เอาได้แต่ขนม กับบาซินได้พี่น้องเอ้ย ตัวเองยังบ่ได้กินหยัง
อันนี้ห้องพี่อ้าย อันนี้ห้องเอง เดี๋ยวป้าแดง
ดำๆ
หมกปลา ปลาแห้งกูน่ะเน่าเฮ้ย ตัวใหญ่ๆ นะ
ได้จังเนา
โอ้ย ถืกแดดอยู่ยังเน่า
อ๋อ มันเหมือนของโต
พูด
หัวบ้าหัว เออ
เจ๊ดำเพิ่นขึ้นเทิงเฮือนไปใส่ข้าวพุทรา เห็นหน้าต่างเฮาง่าออกปากสร้างอยู่ เฮ้ย โจรขึ้นเฮือนมึงว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง ว่าโจรเข้าเฮือนเจ๊จ้า
เข้าไปก็คือสิบ่มีหยังเฮ้ย มีแต่เตียงกับอันที่นอน
แกงหนูละบาบ่กระซัง
แกงหนูก็แกงแต่มื้อพู้น ไผสะแกง เออ อันนั้นนะ
มันตายแล้ว แล้ว
เพิ่นล่ำนะ
เพิ่นเว้าอันนี้
โอ้
พี่อ้ายละว่ามีแต่ตายแล้วสิได้กินแล้ว
กูนั่นอันนึ่งข้าวสุกแล้ว กูเข้าไปนอนต่อ เฮามืดตื้อๆ อยู่เนาะ แนมหาหยังก็บ่เห็น
โอ้ย น้องสาวหล่าลูกเลยลูกเด้อเฮ้ย ช่วย
นึ่งข้าวสุกแล้วยังมืดอยู่ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนอีกพี่น้องเอ้ย ไปตะกี้นี่ก็ขึ้นไปเก็บดอกไม้ ไปเก็บดอกไม้สิมามัด โอ้ย หำเอ้ย ตื่นมาละกินโลดเด้ ตุย่าปลาลุงแหละ มาห้ามถู
เออ กินเบิดจังเอาอีก
มาห้ามถูตะผะนะ นั่งลงลูก
ไก่กินเบิดแหละ ซื้อดีโดมากับแม่
แมว มี อีมี เฮ้ย
กิน กิน
เฮ้ย สั่งมึงเด้
เติมในลูกมาหอดวัดเลย
<coughs> โอ้ สงตีน โอ้ย ไก่เอ้ย มาห้ามบอกเลขด้วยฮะ เลขสิออกหยัง <laughs> กบ ดำเอ้ย กบอีกแล้ว <laughs> แมว แมว ดำ ดำ ดำ
เฮ้ย
เอาแล้ว จะได้ปะสิได้บาปซะเนาะ <laughs> สุดแต่ลงตีแมว สินดับเนาะ มันเกี่ยวมันมัดกันแก้
เอาเลยขันมา
แมว
เออ อยากเอาไปหน้าพี่นะ มันคือโปรจักแนวเถอะ
<coughs> มาก่อนหมู่พี่น้องเจ้ดำกับน้องไก่ทอง ปัญญาพามตามมา <coughs> กูกำลังย่างเข้าห้องน้ำสู้ขี่รถออกแต่หันนะ มึงก็ไม่ได้ช่องนะครับกึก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 
เราก็กล้าไป
ฮะ
เรากล้าไป
เออกะ
คือว่าเขาไว้ใน
กองบุญที่เฮาอันได้ให้เฒ่าแม่พี่น้องเอามาเคนเข้าวัดบรรณโมงเฮา
คือว่าเขาไว้ในเนี่ยคุณถือมันกับอันนั้นเปื้อนบ่เลย
<coughs> ขี้ฝุ่นพี่อ้ายเอ้ย
ไว้ในอัน
เจ้านายล่มกระเพิงอันนั้นนะล่มกระเพิงผ่าคุ้มออก
มันจะ
เออ
กองบุญเฮาไป
แล้วยังมันเปื้อน
บูชาหรือซื้อมาเฮ็ดนำเฒ่าแม่พี่น้องปัญญาพามเพิ่นห่วง
นี่น่า
ไว้ว่าเป็นการเป็นงานแล้วมันงามเพิ่นว่าพี่น้องจ๋า
ผ่าน
มีกองเดียวนะบ้านนาโมงแล้วก็มีคนเดียวที่ซื้อที่เฮ็ดมาพี่น้องเอ้ย
มันคือที่ว่าอย่างนั้นขายเอาก็ลงมาโลดว่ะ
เออ
เขาบุญก่อนโยน
เออ
เขาลงมาหวังว่าจะว่า
<coughs>
เงินไว้ให้เล่าอยู่พันเดียว
อืม
ไปซื้อกระเบื้องหมด
ฮะ
ขายกองบุญหากองไปซื้อกระเบื้องให้เล่า1,000
ขายกองบุญหากองผู้ใดแน่มาเอานะ
ลูกเดียวผู้เดียวนั่น
อ๋อ ขายกองบุญหากองซื้อกระเบื้องว่าซั่น
เอาไว้เนี่ยพอ1,000
<coughs> เบิ่งมัดดอกไม้ก่อนท่านผู้ชมบัดนี้
อย่าเฮ็ดลูกมันสิเหี่ยไม่แม่ดูน้ำแน่
อัน หน้าต่างที่อันมันงะออกนะมันล็อกบ่ได้พี่น้องเรื่องของเรื่องนะมันล็อกบ่ได้เลยเฮาใส่ตะนางอยู่ทางในนะ
มุ่งกระเบื้อง
แต่ว่าก็มีตั้งแต่ที่นอนเสื้อผ้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่แม่บ่ได้
มุ่งไม่ใช่กระเบื้อง
ในเฮือนในซ่านก็ได้
เออมีเอามาให้แม่ใช่ไหม
พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้ครัวได้หยังปูกระบอกกระเบื้องทาสีแล้วเรียบร้อยจังสิหาพี่น้องเขามาย่อเอาตู้เอาของออกไปแล้วก็ห่วงอยู่ดอกถ้วยบ่วงก็ได้
อันนั้นเด้
<laughs> มีถ้วยบ่วงแล้วอยู่ในเฮือนก็ได้
เพราะ
โอ้ย
ฮะ
เขาห้านได้เยอะ
ไป แกน้อยบอกไปขายขอบ
<coughs>
นี่ก็แจเยอะ
เอง
ได้แล้ววะ
เขาห้านได้ระเบิงอันไหนในเทียน
ว่าพื้นโจรอิหยังมันก็เอาแล้วเนาะพี่อ้าย
น้ำอีสายนะไม่ให้นะ
ของใส่ครัวเฮือนมันเอาไปขายอยู่ซั่นแหละค่ะมันขาวได้
นี่เด้
ไปดูเขา
เออ ขายจุบมันกินน่ะก็เอาแล้วมันสิสอบบ่โจร แต่ว่าบ้านเฮาก็ได้ยินข่าวอยู่แต่ก่อนแต่กี้เนาะ
นี่อันนึง
แต่ว่ากูมื้อนี่ก็มีบ่หรือใดๆก็บ่ฮู้ มันก็มีอยู่หั่นแหละ ถ้าอันมีโอกาสมันก็เอาอยู่ซั่นเนาะพี่น้อง
เอาให้แม่ดำ
ธูปก็
จะบอกแล้วสิกินใหม่
เอา2ห่อตั้งแต่ผู้ใหญ่ใจดีอันให้มาผู้500เนี่ยเฮ้ยกูก็เอาธูป2ห่อ <laughs> ไม้เท้าห่อหนึ่งไม้เท้าห่อหนึ่ง
บ่ตามต้องกินก่อน
กูหลักเอาห้องอีลอยอัน ตัวอันผู้ใหญ่ใจะดีซื้อใหายนะสองห่อ
เอาเลย
ตัวนี้ซื้อเองเสียงไห้นี่
ไปลูก
ไปแม่พ่อใหญ่กินนั่นไหม
กับขนมไข่
ไป เอาใจไว้
อู้ท้องห้องโกโก้หิวข้าวแต่เช้าอะไรนี่ เรียบร้อยท่านผู้ชมสาธุสาธุบุญนำกันเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็วันพระวันศีลเนาะ
ไปเบิ่งดูคันหาแท็กนะมียังไง
จักหัวจักไปแล้ว
ล่าสุด
เออ
แม่อายาวว้าอย่าเฮ็ดดอกไม้เท่า
เขาว่าแล้วถามมึงดูโทรถามบอกเขาหมอนโทรถามลงไปถามเนี่ยพอดู
ดอกไม้กูบ่สู้ตัวนี้ ฮะ แม่อายาวแม่น้องไข่ดาวเอากระพุ้ยออกมาตั้งแคมทางพี่น้องเอ้ยเปิดน้ำใส่
อันนี้ลงไปประกาศเด้อ
เพราะว่าเพิ่นมาหดต้นไม้หดหนทางให้บามื้อมาหรือว่ามาคู่มื้อพี่น้องเอ้ย
เดียว ลุงคำสิมาโทรมาบอกบ่เรามา เราบอกพอบังแหล่ ป๋าบอกดับเด้อ
บาดดีปะลุง
ผมรู้เรามาส่งเดี๋ยวข่อยไปส่ง
บาดดีปะลุงหาม ทุ บ่อยากเฮ็ดเลยเดี๋ยวนี้หอมแก้มก็บ่อยากให้หอม
พูดเขาว่าอะไรก็
เมื่อคืนนี่ขึ้นไปจอบอันบ่าวใจเพิ่นจังมาย่างเฮ้ย
พูดเขาว่า ถวาย
<laughs> แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องคือไปจอบถามข่าวเพิ่น
อ่า
เออบ่ไปเด้อลูก บ่ไปบ่ไป
ไก่มาลูกมา
<coughs>
มาไว้มาไว้
รถอันน่ะพี่น้อง รถอิหยังว่าออนนิวบ่ ของอัน เจ้าของกระเบื้องผู้เพิ่นมาทานกระเบื้องเข้าวัดจัก100กล่องก็200กล่องบ่หรือเท่าใด
มา
พี่น้องจ้าเพิ่นมาถวายกระเบื้องมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปต่อยอดนำลุงเลิศก่อน ได้ยังเฮ้ย นางอุ่ม อุ่มอิ่ม
เออ สิขึ้นมานี่แล้ว
ต่อยอดก่อน โอ้ยไก่เอ้ยจะแม่นสาด อ่ะ ต่อยอดลุงเอ้ย20,000กีบสาธุสาธุสาธุ คันกับบ่มีเนาะ <laughs> เอา
พอเห็นบาทก็นานพอ
มานี่ นะกูกี้ก็ขึ้นมาเลย
คนอ่ะ ก็กินข้าวพี่น้องเด้อมันกินข้าวจนสิเบิดแป้วพี่น้องเอ้ยบักไก่กิน เอาลูกอ่ะ โอ้ย มึงดูข้าวติดปากนะฮะ มันกินเบิดปั่นใหญ่เลยได้ <laughs> เบิดแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เจน่ะแดงพี่น้องโอ้ยงามเด้อมื้อนี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้ย
<laughs> จกมาเงินนะ
โอ้ยตอนนี้บัดบ่มี
ขาย <laughs>
ฮัลโหล
มีบ่หลาย
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
เอากะมาใส่คู่ซินพี่น้องแต่บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวเนาะคือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ว่า ก็เลยได้ถ่ายซะมื้อนี้กันพี่น้องจ้า
เพราะว่าทางสาขา นาวาเพิ่น
เด้ ผู้เพิ่นอันสองผัวเมียพี่น้องพายกระเป๋าใหญ่ เจ้าของอัน กระเบื้อง100แก๊ส สาธุสาธุบุญนำเพิ่น ก็มีป้า ทางเมืองนอกเนาะที่ฝากมา ให้พร้อมพ่อใหญ่พายพี่น้องมื้อนั้นเนาะ พ่อใหญ่พาย500เมียอ้ายจ่อย500แล้วก็ฝากทำบุญ500บาทพี่น้องเฮาก็สิ ทำเลยเนาะพี่น้องในมื้อนี้ต่อยอดทำบุญเลยเนาะพี่น้องมีโอกาสแล้วก็ต่อยอดให้ป้า ใจดีทางเมืองนอกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ละวัดแอร์ โอ้ย อ่ะดูย่าดู อีหยังนิ่ม
คุณป้าเฮาสิต่อยอดทำบุญเข้าวัดเลยมื้อนี้เนาะ คุณป้าทางเมืองนอก ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแรงเด้อคุณป้าเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านคือกัน อิหยังอะ ให้ยืนให้อยู่ดีมีแรง เฮาก็สิเข้าใส่บาตรกับบัดนี้พี่น้องก็สิจดชื่อจดเสียงต่อยอดให้ป้าเลยเนาะ ลุงแม่ เฮาลืมอะ ต่อยอดอันของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาทำบุญเข้าวัดบ้านเฮา500บาท
500บ่
โดยแต่เฮาบ่มีใบร้อยเฮาเลยใส่ไปตัวนี้110บาท จดชื่อลงรถเด้อลุง
110 บาท
<laughs> 510บาทเฮาบ่มีใบร้อยโดย เด้อสาธุเด้อนำผู้ใหญ่ใจดี ฮะ
ชื่อเพิ่น
อันผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก และลุง
ใส่ผู้ใหญ่ใจดี
คนหลายพี่น้องซิน จากนั้นก็สิหยาดน้ำแล้วก็ลงไปกราบ ธาตุของท่าพ่อท่าแม่นะพี่น้องเนาะ กราบบูชา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ขอบคุณทุกกำลังใจ เฮ้ย น่ะ
สบายดีพี่น้องปลาตัวดำปื้อปื้อ
<laughs> มื้อนี้มันมาผู้เดียว ผัวเอาลูกผัวมาบ่ได้ ไปละพี่น้องสบายดี